ผลตอบรับดีมากเรียกร้องมาสองปีเราไม่เคยได้มีโอกาสเดินทางไปคลิปนี้เป็นการเดินทางไปเยือนครั้งแรกของอำเภอไพรบึงเป็นเหตุให้ปรากฏการณ์ของลูกค้าที่มารุมซื้อเยอะมากในพื้นที่ไหนที่เรายังไม่เคยเดินทางไปจะมีเหตุการณ์แบบนี้บ่อยมากครับ
อืม
เลยนะครับหยิบเลย มาจ่ายตังค์ด้านนี้นะครับห้ามกดเนื้อนะครับ ลูกค้าห้ามกดเนื้อนะครับขอบคุณลูกค้าไพรบึงครับนะครับขอบคุณลูกค้าอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนะครับหยิบเลยครับนะครับ ร้านทุเรียนมงคลศรีสะเกษนะครับวันนี้พาชมเนื้อทุเรียนครับมามามา
หลังๆมานี้เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจลูกค้าจะไม่เดินทางมาซื้อที่หน้าร้านเราก็เลยเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่เป็นการ on tour ณจุดอำเภอนี้ไปวันวันนี้วันไหนคือเราจะแจ้งลูกค้าหน้าเพจเรา
อื
แล้วลูกค้าแต่ละกลุ่มจะไปรอตามวันและเวลาคือคือหน้าร้านเราเองอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดอุบลจังหวัดอำนาจเจริญจังหวัดร้อยเอ็ดยโสธรสุรินทร์คือเราไปมา
ม
เกือบทุกที่ไปมาเยอะมาก ทุเรียนจะเป็นตามฤดูกาลเลยนะครับตามฤดูกาลที่ที่ไหนออกคือคือแต่ละพื้นที่มันจะออกไม่พร้อมกันเราจะเอามาคืออย่างช่วงนี้คือภูเขาไฟมีอยู่แต่เริ่มใกล้จะหมดแล้วต่อไปนี้ก็จะเป็นของกองใต้ของยะลาของชุมพรอะไรประมาณนี้คือเราขายตลอดเกือบทั้งปีครับ
ค่ะ อืม แล้วราคาล่ะคุณพี่ราคาขายกิโลหรือขายยังไงคะ
ราคาส่วนมากเราจะแกะเนื้อนะครับน้อยมากที่จะซื้อแบบลูกว่าลูกค้าเราเองเขามั่นใจเวลาเราแกะเรามีพนักงานชิมเนื้อก่อนวางขายตัวไหนที่เกรดไม่ถึงเกรด สาม เอ เราจะขายในราคาถูกเป็นราคาแพ็คละหนึ่งร้อยบาทอ่าตัวไหนเกรดดีๆเราก็จัดให้ลูกค้าตั้งแต่เริ่มแต่ร้อยกว่าบาทสองร้อยสามร้อยสี่ห้าร้อยแล้วแต่กำลังซื้อที่ลูกค้าจะซื้อได้เราจัดไปให้หลายราคาหลายเกรด
แล้วอย่างคลิปที่ที่มีคนดูโหสองสามล้านคนเนี่ยแล้วก็คนเห็นมารุมแย่งกันอันนั้นคือพี่ขายแพ็คละเท่าไหร่คะ
ตัวนั้นคือเป็นเราเราขายปกติแต่ด้วยอำเภอไพรบึงลูกค้าเรียกร้องมาสองปีเรียกร้องมาสองปีเราไม่เคยได้มีโอกาสเดินทางไปคลิปนี้เป็นการเดินทางไปเยือนครั้งแรกของอำเภอไพรบึงเป็นเหตุให้ปรากฏการณ์ของลูกค้าที่มารุมซื้อเยอะมากในพื้นที่ไหนที่เรายังไม่เคยเดินทางไปจะมีเหตุการณ์แบบนี้บ่อยมากครับผลตอบรับดีมาก
อืม แล้วเร็วๆนี้จะมีไป on tour ที่ไหนอีกคะ
มันก็ประมาณสักสองวันทุเรียนถึงจะสุกเยอะแต่ถ้าอีกประมาณวันสองวันสามวันคือทุเรียนที่เราเก็บไว้มันจะเริ่มสุกอันนี้เราสามารถแจ้งลูกค้าแล้วก็เดินสาย
อืม
on tour ได้เลย
อืมหรือไม่ก็ติดตามในเพจได้เนาะ
ครับ ถูกต้องครับเราแจ้งในเพจว่าเราจะไปที่ไหนที่ไหนวันไหนเวลาไหนเดี๋ยวจะแจ้งล่วงหน้าประมาณหนึ่งวันเพจร้านทุเรียนมงคลศรีสะเกษครับ